อยู่ที่น้ำตกอ่างผักหนามนะครับ บ่อทองมานี่นะนี่คือเส้นทางเข้านะครับเขาจะมีป้ายกำกับอยู่นั่นนี่ครับ มาที่น้ำตกกรุณาลงมาก่อน4:30แล้วตอนไปเนี่ยเรามาเป็นกลุ่มแรก เข้าไปต้องระวังเลยนะอ่ะโอเคมาพุทเลย ระหว่างทางก็จะเป็นป่านะครับสองข้างทางแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีน้ำไหมแต่รู้สึกน่าไม่น่าจะมีนะเนี่ยอ่ะมาเอาละเราเริ่มมีหวังแล้วนะครับ นี่เราเริ่มเจอลำธารน้ำแล้วนะเข้ามาได้ประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะเริ่มเจอลำธารเจอสะพานนะต่อไปข้างหน้าต่อเลยนะครับอ่างผักหนามอันนี้จะเป็นรูปแบบของน้ำตกแล้วนะพอผ่านเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเจอเป็นลำธารถ้าเป็นหน้าน้ำก็คงจะสวยนะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพไปถ่ายตรงนู้นเราเจอพระพุทธพระสังกระจายหนึ่งองค์นะครับนู่นเราเจอน้ำตกแล้ว นี่ทางนี้เป็นลำธารถ้าช่วงหน้าน้ำเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบที่สวยเห็นไหมนะครับถ้าเป็นหน้าน้ำน้ำก็จะไหลมาอย่างเยอะเลยครับ มาตรงนี้โหเราเสียดายที่เราไม่ได้มาช่วงหน้าหนาวไอ้หน้าน้ำนะครับมวลน้ำก็จะมาทางนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่าข้างหน้าเนี่ย น้ำตกผมเห็นแล้วเมื่อกี้ไว้ว่าสวยมากนะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อเราพอเราเดินขึ้นมาประมาณ200-300 เมตรอ่ะเราเจอแอ่งเล่นนะครับ นี่ ตรงนี้เล่นได้นะน้ำใสมาก เดี๋ยวเราโดดกันเราไปดูรู้กันถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ย ผมว่าสวยมากเลยนะเป็นที่สำหรับนั่งเล่นได้สบายเลยอ่ะเดี๋ยวเราเรือไปเลยมาช่างกล้องถ่ายมาเลยนะเดี๋ยวเขาน่าจะมีไปอีกเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวก่อนก็ได้นะเดี๋ยวค่อยแต่ตรงนี้เหมาะการนั่งเล่นมากเลยนะครับจริงๆเราไม่ต้องไปวัดตะไคร้นางรองนครนายกก็ได้นะ